สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube ก็ใน Facebook ด้วยนะครับ มื้อนี้ครับวิธีอีสานครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องแถวบ้านเฮานะครับเขาเจ้า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วนะครับก็มีหลายๆ คือ หลายๆหมู่บ้านหลายๆครัวเรือนนะนะครับ ลงมือเกี่ยวข้าวนะครับซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยใน ในช่วงนี้นะครับ จะมี ทั้งการเกี่ยวข้าวด้วยมือแล้วก็ การเกี่ยวข้าวด้วย เครื่องจักรนะครับแต่ว่าวันนี้ ผมพาเข้ามาเบิ่งครับการเกี่ยวข้าวด้วยมือ นะครับซึ่งพี่น้องนี่กำลังลงแขกครับเขาเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มี หลายๆหลายๆคน นะครับ ใส่รถเกี่ยวนะครับแต่ว่าก็ยังมีหลายหมู่บ้านครับที่ต้องใส่ใส่มือเกี่ยวนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราไปคุยกันกับ ผู้ที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่ทางนั้นนะครับ ถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นด้วยนะนะ ด้านนู้นก็มีนะครับกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลย คนเยอะมาก <laughs> นะครับแต่ไม่รู้ว่า เขาเจ้า จ้างกันยังไงเนี่ยนะครับ กับบรรยากาศนะเช้าวันนี้นะครับที่ แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงนะแต่ว่า เข้ากับบรรยากาศของการเกี่ยวข้าวครับมีลมด้วยนะแล้วก็ รวงข้าวสีเหลืองเต็มเห็นไหม นะครับ นะเดี๋ยวผมพา พวกเรา ไปเบิ้งครับไปเบิ้งพี่น้องมันกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับด้านนู้นนะด้านนู้นยังกำลังเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะนะครับ
เขาเป็นตำรวจสุดหัวเซี่ยวเถา อันนั้นเลขาแหผมเนี่ย เลขาธิการแหวันนี้มาเป็นเลขาธิการเขาดิมันเนี่ย เห็นที่สุหม่องครับผู้ยังสีไปสุหม่อง เออ อยู่ตลาดนัดก็เห็นผมในห้างเถีย <laughs> โอ้ยก็พาเก็บผมมาลุยน้ำมาเถอะ <laughs> อันนี้คือพี่น้องจากบ้านบอนะครับ จากบ้านบอมาจากคนบ้านบออยู่เมื่อขึ้นมันกันนะ เป็นแต่หาเสียงไหนบ่คือ เดี๋ยว <laughs> เอานะครับไปไป ยางลุยนะเพิ่นนะครับพายเบิ้งนะครับพี่น้องกำลังเกี่ยวเขาอยู่ นี่ไปไป นี่นะครับพี่น้องมาหลายๆคนนี่ปั๊บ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า ยี่สิบกว่าคน จะคนเลย ยี่สิบ
ทายเอาข่อยได้
โอ้ ยี่สิบเอ็ดคนกับเจ้าภาพอีกสี่หาท่าน
นี่หนู
นะครับ
ข่อยค่อยแห้งเลยเนี่ย
เกี่ยวทำไมเขาไปอุ้ย <laughs> ฮะ ตากล้องจักสิเกี่ยวไปว่าเป็นว่าสิบกว่าปีแล้วไหม น้อยตุ้ยฮะ
ใช่ให้ยายหนูเบิ่งดูว่าข่อยอยู่จังได
นี่แหละครับอัน ย่ำขึ้นแล้วอาจสิมวนซืนหัวเซี่ยวอยู่นะครับ
ข่อยก็คิดฮอดเราดิ
ย่ำเว้นเราก็มาเตยอยู่กับกลางไหหน้าที่ละ อืม นี่คือวิถีของพี่น้องบ้านเฮาครับย่ำเอ่อหอนฤดูการเก็บเกี่ยวครับบางหม่องเขาก็สิมีการ ลงแขกแบบนี้เนาะ บางหม่องเขายังก็เขาเจ้าหากันเพื่อนมาอย่างนี้ อืมนะครับแต่ว่าซุมื้อนี่มันบ่แม่นสั่นเด้มันเป็นสองบวก คือทั้ง ไอ้จ้างตั้งหากับแม่นไหม <laughs> นะครับพี่น้องทางบ้านหนองโกเฮานี่อยู่ใกล้กันนี่นะครับนี่ก็คือ มาจากบ้านบ่อเนี่ยบ้านหนองโกเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับแต่ว่าส่วนมากมาจากบ้านบ่อเนี่ยอันนี้กับบ้านบ่อคือกันนี่เออมันคุ้มข่อยบ่ทำเป็นนี่ แม่นบัดซุ่มมื้อแลงจะไปจมเด้อบ่ปวดเอว <laughs> เพิ่นเพิ่นบ่กล้าเพิ่นบ่กล้าจมนะครับเพราะว่ามื้อแลงเพิ่นไปกินเหล้าบ่มีเวลาจม <laughs> บอกเรียนเด้ออันนี้เซ็นเซอร์แล้วนะครับเรื่องเหล้านี่ <laughs> เซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับ เออมาเนี่ยนั่นนะเห็นบ่ ผมสังเกตอยู่นี่ เขาเจ้าใส่เกี้ยวสองแบบบ่ได้ อันหนึ่งคือว่าค่อยโค้งมาได้คืออันเกี้ยวแบบใดนี่
เกี่ยวปลารดเกี่ยวปลาคอ
เอ้า
แบบปลารดก็แบบปลาคอ
ปลาบูกับปลากระแยงมันมีวะ เอออันอันอันปลาควานี่เป็นไงครับปลาควานี่ ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเนี่ย เกี่ยวเกี่ยวแบบปลาควาแบบใด ใช่ไหมโอ้ อันนี้เกี่ยวแบบปลาควาครับ บ่สามารถกินได้ครับใส่ในการเกษตรได้อย่างเดียว เกี่ยวแบบปลาโรดไปตะหมกบ่ใส่เบิ่งกันนะ
ทางไหน
ใส่ปลาโรด
โอ้ยยับยับไป
ไปไปครับยางไปทางพี่
น้ำสบาย
อืม โอ้ เอ้า ยายเจ้าก็มาติบ่ได้ ปาดโธ่เพราะว่ามันเจ้าสิอยู่แต่บ้านอย่างเดียวไหม คลิปนี้อาจจะมีเสียงแปลกๆมาเลยครับเด้อ กอบแก็บกอบแก็บกินเหนียวแม่นเศร้าเลย ยำต่อเฟี้ยง <laughs> นะครับ อาชีพเล่านี่นอกเหนือจากการขี่จักรยานรอบบ้านแล้วนี่คือมาเกี่ยวเขากันนี่นี่ แม่นบ่ แม่นแม่น <laughs> ครับ ไปเบิ่งไปเบิ่งเกี่ยวแบบไปเบิ่งเกี่ยวแบบปลาหลดที่ยังเพิ่นว่ามาไป เด็กเขียน เขาคือมาเกี่ยวปลาหลด ใช่เบิ่งพ่อเบิ่งแน่ป่ะนี่ นี่ อันนี้เกี่ยวปลาหลดนะครับ
เกี่ยวปลาหลาดอยู่นะบักตุ้ย นี่เกี่ยวประหลาด
โอ้
มันมีประหลาดอยู่นะอบตส่วนพวก
ปัดมันคืองามแท้
เกี่ยวบ่ดอกบ่เคยเห็นที่ดอกนั่นล่ะเกี่ยวปลาโหลด
โอ้
มาจากสุรินทร์ตะกี้มิตรสุรินทร์เกี่ยว เกี่ยวมือเอามาขายไม่ผู้เธอ
อืม อ๋อครับ
บัดพอไปเกี่ยวเนี่ยมันง่ายก็กันมันบ่เดี๋ยวเขาไปสลงโคงปะนั่น
โอ้
เนี่ยครับ
เกี่ยวเป็นบาดมือเด้
เกี่ยวมูเนี่ยนะ
เนี่ยเก็บรถเนี่ยเกี่ยวเป็นบาดมือเลยครับ
มันวายอีกละ
โอ้ยเกี่ยวเขาเกี่ยวเป็นลูกเกี่ยวแบบนี้
เอาเขาขอขอคืนนี้เกี่ยวเกี่ยวแล้ว
คนมาใส่เนาะ
อืม
เกี่ยวเป็นนี่นะ
เกิดเกี่ยวปลดมันวะ
เขาจะปลดครับ
โบราณเขาเกี่ยวของเขาเกี่ยวเป็นบาดมือดีอ่ะ
อ๋อ เออเออเออ
เกี่ยวหญ้านี่แปลนดีที่สุดเมื่อกันแท้
โอ้ตัวนี้นะพ่อ
ระวังดีๆต้องใส่ถุงมือฮะมันมันจะยังบ่รอด
สวัสดิ์ดีเรื่องมือกับนิ้วก้อย เขาว่าผู้ใดเคยผู้ใดเคยเกี่ยวเข่านี่สังเกตครับ คันถนัดด้านขวานี่นิ้วก้อยด้านซ้ายสิมีแผล แม่นบ่
แม่น
<laughs> ประสบการณ์ตรงจากผู้ใส่จริงผมก็เคยมาแล้วกัน <laughs>
เป็นนักมวยกับคิวแตก
ครับ
ไปคือกันนั่นแหละ
คือ อันพี่น้องบ้านเฮานี่เขาเจ้าสิเป็นจังซี่ครับเกี่ยวไปก็สิเว้ากันไปจังซี่แหละครับมันมันสิม่วนคันเกี่ยวแล้วบ่เว้ากันเลยมันมันเมื่อยตัว
ตัว
ครับ โสกันไปเนี่ยแก้ไปนำโอ้มันแม่นบ่ล่ะฮะ
แก้ตัวแรงพูด
<laughs> อ่ะนะครับเป็น รูปแบบของการ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับเก็บเกี่ยวบางหม่องเขาก็ใส่รถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่รถเกี่ยวข้าวมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันดอกนะครับอืมแล้วแต่คนสิเว้ากันไป นะครับ ข้อดีรถเกี่ยวข้าวก็คือมันมันเลี้ยวไว เออข้อเสียก็คือจังมาละนะครับ
เอาไว้เนี่ยเจ้าผู้อื่นพี่น้องจะได้เด้อ
อืม <laughs> แต่ว่าอันเกี่ยวมือนี่ก็ดีหลายเติบเด้ อย่างน้อยมันบ่ล้นหลายมันบ่ล้นหลายครับ
เที่ยงกับง่วยควาย
เรา เพียงก็ได้ให้ง่วยคุ้ยน้ำเออแม่น เออครับ อืม
รักกันพ่อก็กัน
อืมนะครับ เออ มันก็ได้เห็นน้ำกันเนาะเออ เออครับ
รถนี่พวกนั่งเบิ้ง
มันเป็นการสร้างความสามัคคีเลยนะครับ
กินกินข้าวกินน้ำน้ำกันตัวนี่
อืม ความสามัคคีนี่บ่จำเป็นต้องทอดผ้าป่าอย่างเดียวครับมาหาเกี่ยวเขาก็ได้
โอ้ ยมาอยู่น้ำตรงน้ำขา หาเก็บปูเก็บปลา
<laughs> เพราะว่า เขาสังเกตเรากันเห็นช่องผ้าป่าย่ำแต่ว่าผ้าป่าสามัคคีเด้
เห็นแล้วก็คุยกันไป
เออ นี่ครับมาหาเกี่ยวเขานะครับรูปแบบของอีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้นะครับเกี่ยวเขาสามัคคีเออมันจะส่งคืออยู่ติฮะ
คือคือคือ
เนาะ คืออยู่เด้
พ่อกับผมเด้อ
<laughs> นะครับ อืมแนวอยู่แนวกินมีครับไม่ยังก็มากินน้ำกันนะครับเจ้าภาพกระจกแน่น้อยหนึ่งหั่นละเรื่องน้ำคงน้ำแข็งนะครับเพราะมันห่อนเนาะเห็นบ่พี่ มันห่อนมันห่อนนะครับ โอ้แต่พี่น้องบ้านเฮาอีกเกี่ยวเขาเก่งว่ะ ย่อมย่อมย่อม บัดนี้จริงๆแล้วคันตามบ้านเฮาอีหลีนี่ คันเกี่ยวเขาเจ้าสี่ข้างหน้าตรงมีสิ่งเด้ เนาะสิ่งนกขุมเนาะพี่เนาะ มันจะสิแมน อันนี้สิ่งนมีครับเพราะว่าเจ้าภาพหาบ่ได้ <laughs> เออ มีแต่กลับดักหนูแต่ว่าต้องเห็นยามแต่ว่าต้องใส่ยามขึ้น อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปครับเดี๋ยวที่ให้ไอ้ตุ้ยเราพาไป ทึ่งดักหนู ทึ่งอีหยังก่อ หานกขุมโอ้แต่ว่าหานกขุมหานกเขานี่ไปดูแล้ว เอาดักหนูเนี่ยก่อนเลย นะครับ โอ้ หน้าดำนี่มันสิเกี่ยวง่ายอยู่เด้ เออถ้าเกิดเป็นหน้านั่นไหมเนาะ ถ้าถ้าเป็นหน้าแบบหน้าวานนี่ไหม ผมไปเห็น
เกี่ยวยากน้อยเขา
ครับ บางจุดบางโซนนะครับที่เขาเจ้าใส่วิธีการแบบแบบว่านเขานะครับ ซึ่งหนาหนึ่ง หญ้ากับพ่อมีเนี่ยพ่อปั๊บปลายนี่แหละนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือมันล้มไม่เป็นท่าครับ เออขันบ่ได้ขันบ่ได้มอบบอกเขาว่า ขันบ่ได้มอบนี่ไปเป็นไล่ต่างเนี่ยล้มมาคักจังสินะครับ อืมครับ เออรางวัลก็ว่ามีเห็นบ่ <laughs> เบิ่งอันนี้ครับอันมัดเข่าอันที่เพิ่นว่างไว้แต่ละตัวปุ๊บนี่นะครับ
เขา
อยู่แถวอยู่แถวบุรีรัมย์แถวอย่างที่ผมเคยเห็นมันเป็นที่ผมเคยเห็นที่ผมเห็นน้ำผุนละนะครับ ผมที่ใส่ผมที่ใส่วิธีการตัดตัดต้นเขามาว่างเอาเลย นะครับที่หากรรมทีหนึ่งก็ตัดต้นเขามาว่าง
มาเที่ยง
เออมัดมัดมัดเฟี้ยงนะครับ
เที่ยง
แถวแถวนี้เขาเจ้ามัดนี่ยังมานี่ มัดตอกนะครับเขาเจ้าใส่มัดตอกนะครับ
สามเอา
อืม มัดตอกนี่ดีอย่างหนึ่ง เออ มัดอืมมัดตอกมันมัดมันมัดคนคนก็ว่ามัดง่ายแล้วมันได้มัดไง มันบ่มันบ่ได้ก้มดูก็ยังมัดเฟี้ยง พันผู้ขี้ข้านมันว่ามัดเฟี้ยงมันมัดง่ายมันว่า มันจึงไม่ได้ไปเล่นหาตอกมันว่า เออมันมันมันต่างกันครับมันต่างกันต่างพื้นที่กันนะครับต่างพื้นที่กัน มันกับไปคนละอย่างกันเนาะนะครับ อืม
คือผู้เกี่ยวปลารถมาเกี่ยวขอนี่ละ
เออคือเกี่ยวปลาก็เกี่ยวขอคนว่านะครับ
คนละอย่าง
ตากจากแดดคือตะเกาไหม เขาเจ้าตากจากแดดเนี่ย เกี่ยวแล้วเขาเจ้าว่าจะมือ
ขันเจียวขาจากที่แดด
สีแดดดิ
แม่นครับผม
อ๋อ
ยินเพิ่นว่าสมัยตะกี้ที่ว่าเสียวังสามแดดสี่แดดนี่ละ
สีแดดเนาะได้ยินเพิ่นว่ามั้นี่
ได้ยินเพิ่นว่า
เออแสดงว่าเฮาหันเฒ่า <laughs> อ๋อใบสามสี่แดดนะครับเข้ามาสามสี่แดดคือสามสี่มือครับเอาไปสามสี่มือเพิ่นจังเอาตอกมามัด มาย่ามมือเช้าครับสังเกตได้ง่ายนะครับตื่นมาย่ามมือเช้านี่มันสิมีรถมาขายเราดอกตอกนี่ นะครับ เดี๋ยวนี้สิมีขายสองอย่างครับขายตอกกับขายเกี๊ยวนะครับ อ่ะเป็นนี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพี่น้องไปเบิ่ง ทางพี่น้องบ้านหนองโกครับอีกจุดหนึ่งทางพูนนะครับกำลังเกี่ยวกันอยู่ครับกำลังเกี่ยวเขากันอยู่นะครับหลังจากที่ อ่ามา หาทางพี่น้องทางบ้านบ่ออันนี้คือพี่น้องบ้านบ่อทั้งเบิดนะครับเจ้าภาพคือบ้านหนองโกนะครับแต่พี่น้องบ้านบ่อทั้งเบิดยี่สิบคนนะครับประมาณยี่สิบเอ็ดคน เดินมารวมๆเกือบหนึ่งกิโลนะจากข้างล่างนะทางนู้นนะครับเห็นไหม ที่กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับ ก็ มาหา พี่น้องชาวบ้านหนองโกนะครับ กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เหมือนกันนะ ก็โซนนี้นี่จะเป็น พี่น้องบ้านหนองโกทั้งหมดเลย นะครับที่มาเกี่ยวข้าว วันนี้นะครับ มีหลายคนเลยนะครับประมาณ เกือบยี่สิบกว่าคนนะยี่สิบกว่าคนนะครับ กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่นะเดี๋ยว จะพาพวกเราไปไปดู พี่น้องโซนหนองโกเกี่ยวข้าวนะครับ ในช่วงหน้าเก็บเกี่ยวนี้นะ โอเควันนี้ว่าบรรยากาศ ค่อนข้างดีนะครับแดดไม่ร้อนเท่าไหร่ แล้วก็ พี่น้องหลายคนนะกำลังสนุกสนานเลยเกี่ยวข้าววันนี้นะ ครับ นี่มาดูนี่ อันนี้คือ ห้อยของของหนูครับหนูพุกนะครับ หนูพุก เอ่อถ้าอยู่ทางภาคกลางเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยนำมารับประทานหรอกแต่ว่าแถวบ้านเราเนี่ยนะครับ เขาจะ ทำเอาไปทำเป็นอาหารเพราะว่ามันเป็นหนูจากธรรมชาตินะมันไม่ใช่ หนูจาก โรงพยาบาลจากอะไรก็แล้วแต่นะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เอานะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพบปะกับพี่น้องชาวบ้านหนองโกนะซึ่งตอนนี้กำลังงงๆกันอยู่ว่าผมมาทำอะไร <laughs> เดี๋ยวจะต้องแนะนำตัวกันหน่อยนิดนึง <laughs> นะครับ ตอนนี้เรา เอามาพ่อพี่น้องทางบ้านหนองโกนะครับกำลังพากันเกี่ยวเขาอยู่นะครับ ก็ประมาณยี่สิบกว่าท่านนะ ที่กำลังช่วยกันเกี่ยวข้าวในช่วงนี้นะครับ ว้าว เกี่ยวจากไสขึ้นมานี่ครับนี่เจ้าพุ่นดิ อ๋อ จักมือแล้วครับนี่ ฮะ เกี่ยวว่าหันเนี่ย ปาด โอ้อันนี้เขาอันนี้เขารับเหมาครับเขารับเหมาเป็นเป็นทีมนะ เป็นทีมครับเป็นทีมมันนี่เขาจะมาเป็นทีมนะครับคือมีสองแบบเด้อ แบบแรกคือเจ้าภาพหาเอง นะครับแบบสองติดต่อผ่านผู้รับเหมา อืมนะครับอันนี้คือทีมงานที่ติดต่อจากผู้รับเหมาโดยตรง <laughs> นะครับ อันนี้เขาเจ้าคิดเป็นไรเดี๋ยวเห็นวะ เขาคิดเป็นไรเดี๋ยวครับ รายวัน วันละ อ๋อสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ อืมนะครับสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังว่างอีกหลายอัตราครับพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ ผู้ใด <laughs> ผู้ใด ประสงค์ที่สิว่าเกี่ยวข้องกับพี่น้องบ้านหนองโกยื่นใบสมัครได้ครับช่วงนี้ยังท่านอยู่นะครับเนาะไปยังหวัดผลละประมาณสักสิบกว่ามือ <laughs> นะครับ ก็เป็นรูปแบบของวิธีสารบ้านเฮานะครับ ซุมื้อนี้หายากดอกกันว่าสิไปเป็นบ้านกันไปยังก็ไปขอแห้งกันบ่ เออ ต่างคนต่างยากของเจ้าของ ใช่ นี่ตีหัวหน้ารับเหมา โอ้ นั่นตี ครับสังเกตครับหัวหน้ารับเหมาที่พากระเป๋าสีใหญ่นะครับเพราะว่าหัวหน้ารับเหมาต้องออกเราออกเบี้ยน้ำนะครับเนาะ ถ้าว่ามีเงินเป็นหัวหน้าบ่ได้เด้เนี่ย เออ เขาจะแต่งตั้งได้ก็ต้องเมื่อวันหนึ่ง
เอามาแต่หนองหินบุตรครับเนี่ย
มาตองหินที่บ้านเฮาปาด
โกแต่ว่าเพิ่นมาแต่หนองหินครับ
นี่น้องโก เดี๋ยวพี่น้องมาตองหินอันนี้คือเจ้าภาพ อันนี้คือเจ้าภาพนะครับ แต่ทางล่างนั่นคือบ้านน้องโกนะครับเราพี่น้องมาจากบ้านบ่อ นั่นก็ยี่สิบกว่าคนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมว่าผมถือโอกาสมาหายางเด่นยางไปยางมาเลยพ่อพี่น้องเลยหาถ่ายรูปถ่ายคลิปน้ำกันนะครับ
ช่องไหนล่ะ
<laughs> ใน YouTube ครับ <laughs> ใน YouTube นะครับ
โอ้ยเปล่าได้คนนี้ไปเบิ่งเจ้าของ เกี่ยวเขานั่นน่ะ
<laughs> เออ เดี๋ยว ของบ้านน้องโกบ้านเฮานี่แหละครับไอ้โรงบ้านน้องโกเนี่ย <laughs> เกี่ยวข่าวบ้านน้องโกปีนี้ละ <laughs> นะครับนี่คือ หน้าของพ่อเรา จักไรบุนี่หน้าเพิ่นก็ได้ โอ้แต่ว่าเฮาเฮานี่คือพี่น้องที่มาจากบ้านน้องหินนะครับ บ้านน้องหินเป็นบ้านเดียวที่ผมไปตึกแหเราได้ปลาสุปีสุปีครับบ้านน้องหินนี่ สากะใหญ่ผู้สาวกันหลาย นะครับเสียอย่างเดียว เสียอย่างเดียวครับ บัตรแพงโพดปะ <laughs> เสียก็ขายอยู่ดิ <laughs> นะครับบ้านบ้านน้องหินนี่เขาเจ้าลงปลาสุปีนะครับบ้านน้องหินนะครับ
ปลาทู
โอ
ปลาซิวปลาทูค่ะ
้ ปลาซิวทอปลาทูนะครับ จ้างนี่นี่
บ่ทันเห็นหน้าจักเที่ยอยู่แต่ว่าเขาเจ้าว่าเกี่ยวเขามันบ่เกี่ยวไปรุ่น
เจ้าของหน้าของมาได้เงินค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้ยบอกคักเนาะ ขันแม่ไปเกี่ยวก็ให้พ่อคนใจเออ ขันพ่อไปเกี่ยวก็ให้แม่คนใจ เข้ามาใจในที่นี้ว่าแม่มาใจเป็นเงิน นวดให้กันย่ำมือขึ้นครับ เออแม่นมาเอา ขันบ่ท่านผู้ไปเกี่ยวก็เกี่ยวไปปีเมื่อไปปีตัว เออนะครับอันขันย่ำมาเสียค่านวดกระแถมตีไปเพิ่นเนี่ยจังไรก็ได้ดอก <laughs> เอาเอานะครับโอ้มวน มันเป็นหัวเซี่ยวครับ <laughs> มาเล่นน้ำพี่น้องบ้านเฮานี่แหละคือว่าการเสริมสร้างความสามัคคีโดยไม่ต้องใช้วิธีการทอดผ้าป่า พอยังตี <laughs> ผ้าป่าเนี่ยว่าผ้าป่าสามัคคีเห็นว่าการทอดดูใส่สามัคคีดูกัน <laughs> อันนี้ต้องมาเกี่ยวเขาอยู่สิครับสามัคคีกันไหนกัน <laughs> นะครับ อ่าคันไหนดีครับคันเกี่ยววันที่สิบหกนี่ไม่รุ่นนะครับ สิบ่ค่อยมีคนเกี่ยวปานไหนเด้สินั่งฟังหูหน่อยฟังอย่างเดียวเด้ ได้ส
ต้นเดือนน่ะมันบ่
เกี่ยวมาแต่ต้นเดือนมาแล้ววันที่สิบหกอีกแล้วเนาะ
ได้มาก็บอกเลยนะ
โอ้เอาเอาครับพี่น้องบ้าน <laughs> พี่น้องบ้านน้องหินบ้านน้องโกครับก็อยู่สายเดียวกันครับนี่ครับงานอยู่บริเวณนี้นะครับ พระเจ้าหน้าอยู่เทิงโขกเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงเกี่ยวเข่านะครับสามร้อยหกสิบองศาสังเกตครับพี่น้องนะครับ นี่คนเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเบิดนะครับแถวๆนี้นะครับ ก็ คาดว่าอีกสามสี่เมตรก็สิมีลงไฟของมันของไฟของมันเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่ามันเขาเริ่มเริ่มแก่เริ่มก้มแล้ว นะครับอืมภายในอาทิตย์นี้นะครับ พี่น้องเขาก็สิลงเกี่ยวเขากันเบิดทุกคนเต็มสูบได้บัดที่นี่นะครับเกี่ยวไฟเกี่ยวมันบ่ได้หัวซ่ากันนี่บัดนี้ อืมหัวซ่าตอนเดียวพุ่นละตอนเกี่ยวบาดมือพาดไปหาหมอแน่พุ่นละนะครับ
อืม
<laughs> สังเกตเขาเจ้าเกี่ยวเขานะครับว่า กันบางคนที่บ่เคยเกี่ยวครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ทางภาคกลางนะที่ติดตามอยู่ใน YouTube นะครับ ถ้าท่านยังไม่เห็นวิธีการเกี่ยวข้าวท่านจะไม่รู้เลยว่า เขาจะมี สัดส่วนในการเกาะเกาะเกี่ยวนะครับเอาเกี่ยวมาเกาะเนี่ยนะครับมา มาตัดต้นเขาเนี่ย เขาเขาบอกว่า ให้สังเกตที่ เขาเขาสังเกตไหมก่อน
ฮะ
ป่องแรกของมันนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ป่องแรกของเขานะครับนั่นคือบริเวณที่เขาติดตัดนะครับ
นี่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 
เออเนี่ยสังเกตครับนี่คือปล้องแรก
เลยเลยมานี่ก็ได้พวกนี้
เลยมาแน่ก็ได้นะครับอืมขันไปค่าคำนวณเลยอย่างเดียวบ่ได้นะครับ
ครับ
<laughs> ฉะนั้นมีไถเปล่าเอาไว้เลยครับ <laughs>
มันสมมันสมัยใหม่แล้ว
อืมมันเป็นสมัยใหม่แล้วล่ะมันสมัยตะกี้
สมัยกันสมัยที่เอาความอย่างเดียว
อันนี้เขาคำนวณแต่น้ำก่อน้ำกล่องนี้
เออต้องเอาขออย่างเดียวเพราะว่า
ใบที่เอาเบิด
เวลาไปสีมันก็แยกกันหญ้าแยกเม็ดออก
อ๋อครับครับครับอืมอืม
ซึ่งมันนี่ว่าท่านแล้ว
อืมอืมแน่นครับ คือสมัยตะกี้เขาเจ้า ทอบเราเขาเจ้าทอบหัวลงอะนะเรียกว่าบิตี นะครับมันก็เลยต้องอาศัยว่าต้องเกี่ยวให้มันเสมอกัน อืม แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้เกี่ยวปุ๊บปั๊บตากไปสามแดดมัดปั๊บเข้าเครื่องสีไว้เลย นะครับ ผู้มีหน้าที่อัดเพียงอัดไปบ่นี่
หาเหตุการณ์อย่างนั้นก็
<laughs> อืมเหตุการณ์ในงานต่อครับฝ่าน้ำการทำงานนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้นะครับการเกี่ยวข้าวเกี่ยวนาของบ้านเฮาจริงๆแล้วนี่อยู่มาแค่เดือนเดียวเท่านั้นฟ้าวฟ้าว <laughs> นะครับกันฮอดคันว่าผู้ใดเกี่ยวฮอดปีใหม่ว่าซั่น ว่ากันขี้ไล่แล้วเด้นะครับเออแต่ว่าสมัยตะกี้นี่ครับปีใหม่บางคนพันได้ขึ้นเหล้าก็มีนะครับว่าได้ขึ้นเหล้าพันได้เมียนล้านอยู่ก็มีนะครับ แต่ว่า อันซุมื้อนี้ <laughs> เห็นเบิดสุคนครับอยู่นี่ <laughs> ย่างมาแตะบังแรกพุ่น <laughs> เพิ่นอาศัยว่าไว้ให้ให้ให้งัวให้ควายกิน
ว่าให้ควายกินเพิ่น
นะครับเพราะมีสัตว์เลี้ยงนะครับสังเกตครับทางพ่อเพิ่นมาเลี้ยงงัว
คันเอารถมา เกี่ยวเลยน้ำทงหน้าก็คาดไปซ่อมขึ้นก็
ไปต้อมเปี้ยงขึ้นมาไว้คือเก่ามันมา อันนี้อาศัยว่าเอาไปสีหม่องเดียวให้ให้งัวให้ควายเลย
เออ
นะครับอืมนะครับ สรุปแล้วคำว่า สรุปแล้วคำว่าอ้ายมีเหตุผลนี่ก็ยังใส่ได้คือเก่าครับ
นี่เหตุผล การจ้างคนเกี่ยว
นะครับ
เลี้ยงอะไรเนี่ย
เออ จังบ่เมื่อยครับพี่น้องครับคุยกันไปแน่เล่นกันไปนํนะครับ มันตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวอย่างเดียวโอ้ย เนี่ยมึงแก่กันแท้คือน่านหอดแท้รถแล้ว นะครับแต่ว่าขันเกี่ยวไปเรื่อยครับคุยกันไปเรื่อยเนาะนะครับ มันก็อืมมันก็สิมวนไปอีกแบบนึงนะครับ
น้องน้ำกัน
อืม เป็นแต่พี่น้องกันมามกันเบิดทุกคนนะครับอืมนะครับ ทางพุ่นกับผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับทางนี้กับผู้สาวเนี่ยนะครับ
กลุ่มหนึ่งสามกลุ่มหนึ่งอยู่บ้านก็ไปเกี่ยวทางบ้านอีกสองสามกลุ่มอยู่บ้านรับจ้าง
อ๋อมี มีหลายกลุ่มดิแม่
จ้ามีหลายกลุ่ม
อ๋อคนวายละ
กลุ่มละสิบกว่ากลุ่มละยี่สิบก็มี
อืมครับครับ
สองกลุ่มสามกลุ่มเลยนี่
อ๋อที่ที่เกี่ยวเขาน้ำกันเห็นบ่ครับ
จ้า
แล้วก็มาเว้นให้ล็อกนั้นของเพิ่น
ครับ ทีมงานเข้มแข็งครับมายี่สิบกว่าคนเกี่ยวเขาผมว่าได้จักก็มาจาก จากไหลบุเราอยู่นี่ เลี้ยววะ <laughs> โอ้สุดยอดครับ เก่งเก่งเก่ง อืมนะครับ
อยู่นี่ประมาณแปด แปดไร่
แปดไร่ นะครับแปดไร่นะครับแปดไร่
น้อยนี้ก็ก้อยครับทีมงานป่าเชือก
น้องหินโคก่อทีมงานป่าเชิดติดต่อได้ครับ ผู้ใดสิไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำครับถ้าไม่ผู้ใดไปเกี่ยวให้ติดต่อทางผู้รับเหมาเสือสี ฟ้าฟ้า เสือสีน้ำเงิน นะครับ อืม
เป็นแม่ก็เป็นลมแล้ว
นะครับ ก็ถือว่าอย่างน้อยนะครับก็เฮาเดี๋ยวมาเบิ่งการร่วม กำลังการร่วมความความร่วมความสามัคคีครับใส่แห้งเสียงกันนะครับ สร้าง สร้างสัมพันธภาพครับระหว่างหมู่บ้านน้ำนะครับ นอกเหนือจากการไป หาโฮมบุญโฮมท่านบ้านบ้านนี้ก็มาเกี่ยวกับเกี่ยวน้ำกันครับ นะครับ
มาวันวันอังคารนี่ไปเกี่ยวของโรงเรียนบ้านน้องหวาเด้อ เด็กหน่อยนักเรียนลงแขกเกี่ยวของโรงเรียน
เด็กเราเรียนดิครับ อ๋อ
หน้าโรงเรียนนะ
อันนี้ครับขออนุญาตครับอันนี้แนะนำคือ ผมผมมาแนะนำดอกของไห้เอื้อยแล้วเขินยังไงก่อนนะครับ
พี่เอาเขินนะ
เออนี่คือเขิน นะครับอันนี้คือส้มตำอาหารของคนอีสานบ้านเฮาครับ
คนตามข้างหน้าฝรั่งเลยจากหน่อย
ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้คืออาหารขออนุญาตขออนุญาตสิ้นอย่างหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
จิ้มผักจิ้มแซ่บแซ่บแซ่บนัว
อันนี้คืออาหารของคนที่มาเฮ็ดเกี่ยวของมื้อนี้ <laughs> อืมโอเค
แซ่บปะ
สุดยอดครับผม
อร่อยนะ
นัวครับ
นัวครับเจ๊ฝีมือปะ
อืม ขึ้นอยู่กับปลาแดกอืม
ปลาแดกปีปลาแดกยาคุซ่าบอกเขา
หืม
ปลาร้ายาคุซ่า
ห่วย มันเป็นตาย่านเนี่ย
เอ้าข่อย เป็นยาคุซ่าแต่ใด
มันว่าอีกละ
ใครจะทับซื้อร้ายจากเต็มตัวอยู่
อืมเอาเอาเอานะครับ
อร่อยเตี้ย
เป็นส้มตำยากุซ่าครับ <laughs>
รู้จักเป็นเนี่ยโคยากุซ่า
นะครับนี่คือ
กลางทกทม
พี่น้องกำลัง
ทงมหาสารคาม
กำลังทำกับข้าวนะครับไว้สำหรับ เลี้ยงคนงานครับด้านนู้นนะครับคนงานจากบ้านบ่อครับ บ้านบ่อกับพี่น้องผมมีหลายหลายคนอยู่ <laughs> อยู่หันนะครับ ก็อันนี้คือคณะที่เป็นเจ้าภาพนะครับทำกับข้าวรอต้อนรับกันอยู่นะครับรอทำกับข้าวกันนะครับนี่สุดยอดอันนี้คือของหวาน นะครับของหวานนะครับ พบ พบได้ในช่วงในช่วงนาเกี่ยวเขานี่แหละมัน <laughs> สิหลายเนี่ยนะครับกล้วยครับ เรื่องกล้วยกล้วยต้องยกให้กล้วยนะ ครับพี่น้องกำลัง ตอนนี้กำลังขึ้น
มาแล้วล่ะ
กำลังขึ้นมาจากนาหน้าแล้วยี่สิบยี่สิบทั้งหมด
ยี่สิบห้า
ผมไม่นับเมื่อกี้ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าวันนี้แหละ ก็บวกกับเจ้าภาพสามสิบคนพอดีครับวันนี้ <laughs> นะครับโอ้
น่าสนุกดีเนาะ
อืมแมนนะครับ สีสันนะครับเห็นไหมครับสีสัน
ใช่กับพี่พี่
<laughs>
โอ้ยบ่ได้เห็นบักชูรสข่อยละ <laughs> บ่แซ่บไปไปหาหมอก็
ครับก็เดี๋ยว ผมเองจะต้องขอจบคลิปนะครับการมานะครับมา ดูพี่น้องครับเกี่ยวข้าวนะครับในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนะครับ พี่น้องทางบ้านหนองโกครับพี่น้องบ้านบ่อใหญ่พี่น้องบ้านหนองหินนะครับ ก็มาเกี่ยวข้าวกันนะครับหลายๆคนนะก็มีที่จริงแล้วแต่ละคนมีนาของตัวเองนะแต่ว่าข้าว ยังไม่สุกพอนะครับเขาก็มาใช้วิธีการรับจ้างนะครับมาเกี่ยวข้าวรับจ้างก่อนนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งท้ายนะครับภาพความประทับใจตรงนี้นะครับให้กับพวกเราได้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกัน ในคลิปต่อไปกับวิถีอีสานนะครับ